ข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา กลับมาร้อนระอุอีกครั้ง แล้วเบื้องหลังจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ คือเรื่องเนี้ยมันเงียบไปเป็น สิบ ปีเลยนะ แต่จู่ๆ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็กลับมาปะทะกันรุนแรง แค่จังหวัดเดียวของไทยต้องอพยพคนไปแล้วกว่า แสนแปดหมื่น คน จากการปะทะครั้งนี้ มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บรวมกันกว่า แปดสิบ คนแล้ว ทั้งทหารและพลเรือนของสองฝั่งเลย โรงเรียนเกือบพันแห่งใน หก จังหวัดของไทยก็ต้องสั่งปิดชั่วคราวเพื่อความปลอดภัย แล้วคำถามสำคัญก็คือ ใครเริ่มก่อน ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละฝ่ายก็มีเรื่องเล่าของตัวเอง สถานการณ์มันบานปลายเร็วมากนะ แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังการปะทะครั้งแรก ก็กลายเป็นการสู้รบเต็มรูปแบบแล้ว จะเห็นว่าไทม์ไลน์ของทั้งสองฝั่งเนี่ยพูดไม่ตรงกันเลย ต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ ที่น่ากังวลคืออาวุธที่ใช้ มีทั้งจรวดรถถัง โดรนพลีชีพ คือจัดเต็มกันเลย แต่ว่าเรื่องการยิงกันเนี่ยอาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง เพราะมีคนมองว่ารากของปัญหามันลึกกว่านั้น จริง ๆ แล้วปัญหาเนี้ยมันมีมาเป็นร้อยปีแล้วนะ มาจากเส้นเขตแดนที่ไม่ชัดเจนตั้งแต่สมัยอาณานิคม มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจ เขาบอกว่าอาจจะเกี่ยวกับที่ไทยไปปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กระทบผลประโยชน์ฝั่งนู้น นอกจากการรบจริงแล้ว สงครามข่าวสารก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลย ต่างฝ่ายต่างกล่าวหากันไปมา และแน่นอนว่าคนที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดก็คือพลเรือนที่อาศัยอยู่แถวชายแดนนั่นเอง เรื่องตัวเลขผู้เสียชีวิตก็น่าสนใจมาก เพราะตัวเลขของสองฝั่งต่างกันลิบลับเลย ความเสียหายมันไม่ได้อยู่แค่ในค่ายทหาร แต่ลามไปถึงบ้าน โรงพยาบาล แล้วก็วัดของชาวบ้านด้วย แน่นอนว่านานาชาติก็อยู่เฉยไม่ได้ สหประชาชาติออกมาเรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นๆแล้ว ส่วนฝั่งไทยก็เดินเกมการทูตทันทีเลยนะ มีการชี้แจงทูตหลายประเทศ แล้วก็ยื่นหนังสือประท้วงด้วย สุดท้ายแล้วมันก็ชวนให้คิดนะว่า ถ้าปัญหามันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเขตแดน แล้วทางออกที่แท้จริงคืออะไร